ยังห่วงผมอยู่หรือเปล่า ยังรักยังเชียร์เหมือนเดิมไหมแฟน ยังห่วงยังแหน ห่วงแฟนที่อยู่ไกล ไกล
จากเด็กหนุ่มบ้านนาตามหาฝัน สู่วงการแสงสีที่ส่องสว่าง ออกไล่รำขับกล่อมแฟนทั่วกัน กำลังใจแฟนนั้นที่ได้มา หมอลำในดวงใจคือฉายาแฟนมอบให้ เจมส์ยอดไผ่คนนี้ที่ห่วงหา ขอบพระคุณแฟนๆที่เมตตา เด็กบ้านนาคนนี้ไม่ลืมคุณ
และขอบพระคุณแฟนทุกท่าน ฝากเสียงลำมันหวาน มาวนผ่านด้วยใจซื่อ แฟนผู้ฟังยังจำเจอ ได้บ่น้องแม่ป้าศรัทธาท่านผู้สุคน เสียงปรบมือ ดังจน ยังออกมาแถลงก่อนฝากเสียงลำมาโฟ ให้ซอยเชียร์และเด้อทาน ยังบ่ดังให้คอยช่วยเป็นแรงใจให้สู้ต่อ ฝากอีสานนครศิลป์แน่เด้อพ่อ ฝากแน่เด้อคุณแม่ หมอลำดาวดวงน้อย มาวนทานเป็นซอยเชียร์ โอ้ย เด้อแฟน
นี่คือหัวหน้าหนุ่มผู้นำทีมงานผู้สืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามในฤดูกาลที่3อีสานนครศรี หมอลำในดวงใจเจมส์ยอดไผ่จากเมืองมุกดาหารครับ
เจมส์ยอดไฟในพี่น้องหมอที่สองพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครพี่น้องจากหลายสถานที่พี่น้องจากหลากหลายชมรมครับ ยังจำได้บ่นอแฟนแฟนเมื่อก่อนเคยเชียร์กันแน่นแฟนจากแฟนองค์พอฝากเสียงมาบอกกล่าวจากหมอลำคนเก่ายังจำได้ บ่นอเสียงนี้ ที่เคยคุ้นยังเคยได้รับไออุ่นยามที่ได้พบพอ หลายคนตั้งตาเฝ้ารอเมื่อใดนอเสียมาพบกันลูกอีสานใจที่มันเกินร้อยฝากความหวังไว้น้อยไว้คอยเติมฝันความรักและความเมตตาที่มอบให้มายังคงสำคัญหากว่ามีแฟนเพลงในวันนั้นที่คอยผลักดันป่านนี้คงรวย เงียนมองฟ้าเห็นดาวลายน้อยจรัสแสงส่องใจคนใดเสื่นชมบางหน่วยหนุ่มจมลำดับหายบางหน่วยการมาแทนคนแทนน้ำยอยังขัดพอยังมีน้องที่น้ำใจนี้เตรียมลงมาไล่คอใส่คอ ยังรอรับความเมตตาเสียงจากหมอลำบานฝากมาแล้วกับท่าน อีสานบ้านเกิดเมืองนอนฝากเสียงมาบอนยำลำลองเดินผ่านหลายปีที่ยังสืบสานอยู่ในวงการของหมอลำบ้าน เอาหากว่าเหงาหรือแฟนคือพอยังรอรับอ้อมกอดจากแฟนแค่ยามเหงา หมอลำมีปีใหม่ยังเป็นน้องใหม่ฝากไว้ในเด้อหมู่เจ้า ซอยเบิ่งแยงลูกหลานบ้านเฮานครศรีคือเก่าหมอลำในดวงใจ ยัง คิดถึงผมยังซาบซึ้งในความเมตตาทุกรอยยิ้มที่แฟนส่งมา เหมือนว่าไม่ห่างไปนานเป็นลายเคยส่งมา ทุกถ้อยคำยังคอยเก็บไว้ ฝากผลงานหมอลำในดวงใจเอาไว้สักหนึ่งคน หลายคนคงยังโง่มาถูกอวยดาวลอยด้วยจรัสฟ้านำแจ้งส่องใส ฝากเอาไว้อีกครั้งแม่จากดวงพอเป็นดวงดารา ส่องแสง ให้คน ยกออง มาไปผลงานก่อนล่ำครับก่อนก่อนยกพวกไหวพวกความเพียงพอพิเศษพี่น้องเมื่อสุขสุขคนครับให้กำลังใจลูกหลานอีสานนครศรีสำหรับคำขึ้นวันนี้วันแม่วันสาวครับ แม่จ๋าแม่เป็นวันสาวให้ลูกที หัวใจลูกนี้เต็มที่แล้วแม่ เอ๋ยกลัวหนุ่มบ้านไกล จะมาแย่งน้องไปเชยรีบหน่อยเถิดนะแม่เอ๋ยอย่าเฉยเมยให้เสียเวลา ค่าน้ำนม แม่ที่ผมได้ โลกยังไม่เคยลืมได้บวชตั้ง1 พรรษา เพราะได้จีวรเดี๋ยวนี้ก็สึกออกมา อยากมีเมียแม่จ๋า หวังว่าแม่คงเห็นใจ ไปขอให้ผมทะเลาะกับแม่ท่านบ่ไปย่ำแย่ตายทิมอีหลี แต่เดี๋ยวนี้ตกมาวังความรักแสนสิหักหัวใจก็บอกไปและเขาดี แม่มีลูกสะใภ้ ต่อไปก็คงมีหลานผมได้ แต่งงานแม่นั้นก็ คงสบาย ไปนะแม่นะไปมันไว้ก่อนก็ได้ แม่บอกว่ารักลูกชายต้องหาให้ได้สะใภ้คู่กัน วันแต่งงานแม่นั้นคงมี สุข ที่เห็น ลูกได้เป็นฟังเป็นฟ้า ผมคงเป็นผู้ใหญ่ ยังได้มีภรรยา ตกลงไปนะแม่นะ นะแม่แม่ใจดี มีของมันขายไว้หูน้องแม่ไปซื้อแหวนใส่ก้อยส่งให้ผู้สาวควรเจ้าเจ้าเป็นที่ละหัวใจกันก็ไปขอนะ ญาติก็ยัง เป็นคนแทน ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยครับ แต่งกับเขาเถิดน้องคู่ครองให้สมกัน แม่ท่านคงหมายมันอยากให้ลูกนั้นได้คนดี พี่รู้อยู่แก่ใจว่าพี่ไม่คู่ควรน้องนางโทไปตามทางชีวิตคนข้างถนน สมกับแม่น้องดา ว่าไอ้เศษเด่นคน คำนี้ก้องอยู่หูตน จนและน้องเกี่ยวเตรียมเถิดลาวันวิวากินดอกของน้องรออยู่อายสู่เขาว่าใด คนไทยตำสกุลโลกมีบุญคนเลือดแกงศักดิ์ศรีที่เป็นคนทุนผู้คงบ่มีใด ไล่มันไปลูกเอ๋ยอย่าสนมันเลยให้เสียเวลาไอ้คนที่เราเมายา อย่าให้มาชายคาบ้าน เรา เศร้า สุดทรมานเสียงคำประจานจากคุณนายเลือดแดงถูกด่าเหมือนดังหอยแคลงที่แสลงช้ำในดวงใจ ไปเถิดลาไปตามใจเพิ่นสารเอาหน้าให้แม่ฟังเท่าแก่เพิ่นเบาโตเจ้าอย่าลืมพ้องให้แม่น้องหน้าใหญ่ทองทองเพชรกับเศรษฐีเงินทางเนื้ออย่าหอยละอัง ละเด้อน้อง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณทุกเสียงปรบมือขอบคุณทุกๆรอยยิ้มผู้ใดปรบมือให้ร่ำให้รวยครับ ผู้ใดปรบมือถือหวยรางวัลที่หนึ่งงวดสีมานี่เด้อ
แต่ผู้อยากรวย
ครับผมโดยเฉพาะให้เข้ากับคือกันละครับลูกพี่
ครับหมอลำก็อยากรวยเหมือนกัน
<laughs> ก่อนอื่นครับกราบสวัสดีมีความแค้นแฟนหมอลำพี่น้องทางกรุงเทพมหานครพี่น้องจากหลายสถานที่พี่น้องจากหลายชมรมครับเดินทางให้กำลังใจแรงใจลูกหลานอีสานนครศิลป์นะครับสำหรับคำขึ้นมือนี้นะครับได้รับนะครับการตอบรับจากพี่จากน้องได้รับความอบอุ่นกับพี่กับน้องสำหรับคำขึ้นมือนี้ขอบคุณไปยังท่านผู้จัดพร้อมนะครับให้โอกาสแก่ลูกแก่หลานอีสานนครศิลป์ครับได้นำผลงานการแสดงในหน้าเวทีในรูปแบบการแสดงสดขอบคุณทุกๆแรงใจแรงใจขอบคุณไปยังท่านเจ้าของสถานที่ขอบคุณไปยังท่านเจ้าหน้าที่ครับทุกๆหน่วยงานทุกๆภาคส่วน
ครับผม
นะครับลงมาเบิ้งแย่งพี่เบิ้งแย่งน้องและก็ให้อนุเคราะห์การใส่เสียงของเฮาพร้อมนะครับสำหรับคำขึ้นมาดีและที่สำคัญกับพี่น้องทั้งไลฟ์สดพร้อมนะครับที่ให้โอกาสแก่ลูกแก่หลานอีสานนครศิลป์นะครับได้ยืนหยัดนะครับ สร้างสรรค์ผลงานการแสดง
ฤดูที่สาม
ให้พี่ให้น้องแมนนะครับพี่น้องเบิ้งผลงานการแสดงของลูกของหลานแล้ว
ครับ ครับ
พี่น้องอย่าเพิ่งเอาไปเปรียบนะครับกับวงบรมครูหลายๆวงนะครับเพราะว่าลูกหลานเพิ่งตั้งใหม่ยังถือว่าเป็นน้องใหม่
ปีที่สามน้องใหม่
ยังน้องใหม่คือเก่า
ครับผม
นะครับอันใดดีพี่น้องรับกลับขึ้นมาบ้านสิ่งใดบ่ดีพี่น้องส่งกลับขึ้นมาทางทีมงานทีมงานพร้อมปรับปรุงแก้ไขนะครับให้ถืออกถือใจพี่
ครับ
ให้ถืออกถือใจน้องพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำวันนี้ขอบคุณไปยังอีพศพร้อม
ผู้บริหารประถมบันเทิงศิลป์ครับ
ครับ ขอบคุณอีพศเด้อดาบสอ
แม่
นะครับวันนี้ให้เกียรติมาชมผลงานการแสดงของหลวงของหลานอีสานนครศิลป์ขอบคุณทีมงานประถมบันเทิงศิลป์ทุกๆคนพร้อมนะครับเดินทางให้กำลังใจแรงใจสำหรับวันนี้ครับพี่
แม่ครับ ครับ พร้อมด้วยศิลปินอีกหนึ่งท่าน ครูบาอาจารย์ อีพอ เอกชัยศรีวิชัยที่แรกเราว่าสีมาเซอร์ไพรส์แต่ที่นี้แล้วก็เลยอาจจะมีธุระนะครับก็เลยบ่ได้ขึ้นพบพี่พบน้อง
ครับผม อ๋อ เอานี่ดิฮอดแล้วได้หรอนี่
ผู้ใด
เอานี่ดิ
คนละเอก
ละเอียดบ่
คนละคน คนละคน เอาวันนี้ก็ถือว่าขอบคุณที่พอดับสอนนำเพราะว่าให้อีพอแล้วโพสทั้งเฟซถือว่าเปิดโอกาสให้ลูกให้เต้าเนาะ
ครับ ครับ